สุทินกรุ๊ป วังเคียงคู่ พังงา
เป็นอีกจุดนะครับที่พวกเรามาพักผ่อนสบายสบายร่มรื่น ภายใต้ต้นปาล์มนะครับ ก็อยู่ได้ทั้งวันอากาศเย็นมีกิจกรรมล่องแพให้เล่นนะครับ บางครั้งก็เบื่อชีวิตในเมือง อยากมาพักจากการทำงานบ้างนะครับ ก็มาพักผ่อนที่นี่ได้ น้ำใสไหลเย็นตลอดครับ น้ำไม่ลึกเด็กเล่นได้ครับ ค่าบริการกางเต็นท์นำเต็นท์มาเองก็150นะครับ มีจุดพ่วงไฟ มีห้องน้ำให้ใช้เป็นห้องน้ำแบบชาวสวนนะครับ โอเพ่น แต่ก็น้ำไหลแรงครับสะดวก พี่เจ้าของพื้นที่ดูแลดีมากนะครับ คอยมาถามตลอดว่าต้องการอะไรไหม ต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า ทั้งที่พวกเราเป็นรถแคมป์นะครับ ค่อนข้างจะพร้อมพอสมควร แต่พี่ก็มาพูดคุยด้วยตลอดเวลา น้องก็มีเพื่อนเล่นด้วยครับ การเที่ยวการพักผ่อนของแต่ละครอบครัวก็คงไม่เหมือนกันนะครับ แต่ของพวกเรานี่ก็คือการพาลูกได้ออกเที่ยวออกพาชมธรรมชาติบ้าง ไม่ได้อยากให้ลูกอยู่แต่ในห้องแอร์เย็นๆนะครับ ก็มีเวลาพวกเราก็จะพาออกมันมาเรื่อยๆ นั่งดูลูกเล่นน้ำเล่นน้ำกับลูกทำกับข้าว นอนฟังเสียงน้ำไหลกลางคืน เป็นอะไรที่ได้พักสมองมากๆเลยครับ หลังจากพักเสร็จก็กลับไปทำงานต่อ ก็เป็นอะไรที่มีความสุขไปอีกแบบนะครับ มีเวลาก็ออกมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองดูบ้างนะครับ จะได้พักผ่อนบ้างคลิปนี้พวกเราก็ไม่ได้ทำอาหารยากมากนะครับ ทำหมูกระทะแล้วก็ซื้อไส้กรอกในแมคโครได้เลยครับ หาซื้อสะดวกมาก อร่อยด้วยนะครับ ทำง่าย การไปเที่ยวที่มีเด็กไปด้วยนะครับ เด็กชอบกินไส้กรอก ชอบกินอะไรพวกนี้ครับ ก็หาติดไปด้วยก็ดีนะครับ ทำง่ายด้วยครับ เก็บก็สะดวกครับ